เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมระดับหัวไหล่ข้างที่ถนัดข้างที่ใช้บ่อยเนี่ยทำไมถึงอยู่ต่ำกว่าอีกข้างหนึ่งกลับกันนะครับในหัวไหล่อีกข้างหนึ่งจะยกตัวสูงขึ้นมาด้วยความที่เป็นข้างไม่ถนัดนะครับกล้ามเนื้อย่อมมีความแข็งแรงน้อยกว่าข้างถนัดครับทำให้กิจกรรมที่ต้องใช้งานกล้ามเนื้อบ่าสองข้างพร้อมกันต่อเนื่องนะครับเช่นนั่งทำงานออฟฟิศนะครับขับรถจับพวงมาลัยสองมือกล้ามเนื้อบ่าด้านซ้ายที่มีกำลังกล้ามเนื้อน้อยกว่าเนี่ยก็จะเกร็งตัวขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวครับฉะนั้นในสภาวะพักนะครับกล้ามเนื้อตรงบ่าด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีความตึงตัวในกล้ามเนื้อที่สูงเพิ่มขึ้นนะครับในขณะที่เราทิ้งแขนลงเนี่ยก็จะเจอว่าไหล่ข้างหนึ่งนะครับมีการยกตัวสูงขึ้นมา ครับสำหรับวิธีในการเช็คง่ายๆนะครับให้ยืนกางแขนประมาณ 45 องศานะครับจากนั้นยักบ่ากับหัวไหล่นะครับดึงเข้าหาตรงต้นคอ ดูระดับของหัวไหล่นะครับที่ยักขึ้นมาว่าข้างไหนที่มีความสูงมากกว่า นะครับก็แสดงว่าเวลายักขึ้นนะครับ ในบ่าข้างนั้นอาจจะมีความตึงตัวของกล้ามเนื้อที่สูงมากกว่าอีกข้างหนึ่งครับถ้าปัญหาของเรามาจากกล้ามเนื้อบ่าที่มีความตึงมากกว่าอีกข้างหนึ่งนะครับสามารถใช้เป็นท่ายืดเพื่อช่วยบรรเทาอาการได้นะครับให้ผ่อนบ่าหรือกดไหล่ลงนะครับจากนั้นนะครับเอียงศีรษะไปทิศตรงกันข้ามนะครับใช้มือนะครับช่วยออกแรงดึงเพิ่มในช่วงท้ายนะครับให้รู้สึกตึงถึงเจ็บได้เล็กน้อยนะครับค้างไว้ประมาณสัก 20 วินาที ครับทำสัก 3 รอบนะครับก็จะช่วยบรรเทาทำให้อาการตึงตรงช่วงบ่าลดลงได้ครับ2นะครับมาจากการเคลื่อนไหวชดเชยของกล้ามเนื้อบ่าฝั่งด้านซ้ายนะครับอันนี้คืออาจจะเจอว่ามีปัญหากล้ามเนื้อตรงสะบักด้านหลัง ตรงนี้นะครับมัดใดมัดหนึ่งนะครับที่ไม่แข็งแรงทำให้กล้ามเนื้อบ่า ด้านซ้ายเนี่ยพยายามเกร็งตัวนะครับเพื่อชดเชยหน้าที่ของกล้ามเนื้อสะบักในส่วนที่ขาดไปนะครับด้วยความที่กล้ามเนื้อบ่าเนี่ยจับตั้งแต่ศีรษะนะครับมาถึงขอบหัวไหล่แล้วก็ตรงกลางหลัง3นะครับปัจจัยอาจจะมาจากกล้ามเนื้อตรงฝั่งด้านขวาเอง ด้วยความที่เป็นข้างถนัดนะครับทำให้กิจกรรมที่เราต้อง ถือจับนะครับหรือว่าหิ้ววัตถุนะครับต่างถูกดึงให้ตกตามแนวกราวิตี้นะครับ ฉะนั้นในกลุ่มกล้ามเนื้อที่มีหน้าที่ในการดึงสะบักลงด้านล่างนะครับฝั่งด้านขวาจึงมีความตึงตัวเพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นเวลายืนนะครับจะเห็นว่าไหล่ด้านขวาเนี่ยดูต่ำกว่าอีกข้างหนึ่งได้เช่นเดียวกันครับระดับหัวไหล่ที่ต่ำกว่านะครับของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีปัญหาแฝงที่ไม่เหมือนกันความไม่สมมาตรนี้อาจจะไม่ได้เป็นปัญหานะครับถ้าไม่ได้สร้างอาการปวดขึ้นมา ฉะนั้นเป็นจุดเล็กๆนะครับที่เราคอยหมั่นสังเกตตัวเองนะครับหากมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ